สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เปิดมาใน EP แรกเราก็จะเมามอยเลยลืมแนะนำตัว
ใช่
สวัสดีนะคะ
ก็
ขอแนะนำตัวนะคะ นี่น้อง
อัญญาค่ะ
อัญญาของเราค่ะ
แล้วก็อันนี้คุณตาลนะคะ
ครับ สวัสดีค่ะ
ก็ใน EP แรกนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าเธอคือใครเธอในที่นี้ก็คือ
เธอนี่ก็คือ Jellyfit ค่ะ GellyFit Thailand ก็ หลายคนอาจจะรู้จักเราในนามฐานะของ GellyFit Thailand ใช่ไหมคะ แต่เรามีชื่อบริษัทค่ะ ชื่อบริษัทว่า Nel Labo ค่ะ Nel Labo เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย Jellyfit ในประเทศไทยมาตั้งแต่วันแรกนะคะ
ใช่
ก็ตั้งแต่เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วแล้วนะคะ จนตั้งแต่เมื่อประมาณปี 2014 จนวันนี้ 2024 ค่ะ 10 ปีแล้ว
อืม 10ปีแล้ว
จริงๆ แล้วปัจจุบันนี้เราคือก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 แล้ว
ค่ะ Wow.
ค่ะ ก็ ทุกคนจะสามารถเห็น GellyFit ได้จากในตามสื่อโซเชียลทั่วไปนะคะจะเป็น
กิจกรรมบ้างอะไรบ้างใช่
ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนรู้จักเราให้มากขึ้นนิดนึง ทีนี้จะลองถามอัญญาดูว่า
ใช่ ค่ะ
สี GellyFit ในความคิดของหนูเป็นยังไง
สำหรับโบนะคะสี GellyFit เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างตอบโจทย์ช่างทำเล็บไม่ว่าจะการใช้งานก็ง่ายกลิ่นเนี่ยก็คือน้อยมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วปลอดภัยเวลาใช้อะรู้สึกมั่นใจทุกครั้งว่าเออเราได้ใช้สีที่แบบมีคุณภาพจริงๆค่ะแล้วก็สีของเราอะข้อดีก็คือมี PAO ด้วยก็คือการันตีได้เลยว่าเป็น cosmetic grade
ค่ะ
เด็กทาได้ คนท้องทาได้ แม่ให้นมบุตรทาได้ ก็เลยแบบรู้สึกแบบมั่นใจทุกครั้งเลยเวลาหยิบสี GellyFit มาใช้ ใช่
ใช่
อืม
คือถ้าสมมุติถามว่าPAO แล้วมันต่างกับ ความเป็นออร์แกนิกยังไง
อืม
คือ มันต่างกันเลยนะคะกับการเป็น PAO กับความเป็นออร์แกนิก คือออร์แกนิกเนี่ยอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก
ใช่
ธรรมชาติค่อนข้างธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่
แต่ PAO เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเขาใช้ส่วนผสมทั้งหมดแบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องสำอาง ถ้าเกิดว่าบอกว่าการใช้ส่วนผสมเดียวกับในเครื่องสำอางนั้นแปลว่าปลอดภัย เพราะเรายังแทบไม่เคยเห็นใครแพ้เครื่องสำอางเลย เครื่องสำอางในที่นี้ก็คือเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เกาหลีที่เรารู้จักกันที่เราใช้กันส่วนผสมเดียวกันค่ะ
อืม ใช่
นั่นคือจะไม่แพ้ไม่ระคายเคือง ดังนั้นปลอดภัย
ใช่ค่ะแล้วก็คำว่าออร์แกนิกแล้วจริงๆอะเนาะด้วยความที่ตามที่คุณปันบอกก็คือ GellyFit อะเราขายมาหลายประเทศแล้วคำว่าออร์แกนิกแต่ละประเทศอะไม่เท่ากันเปอร์เซ็นต์บางทีแบบต้องกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เราก็เลยแบบว่าไม่พูดว่าเราเป็นออร์แกนิกแต่ว่าเราจะพูดว่า95%ไร้กรด
อ่าใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เราจะเรียกว่าเราเป็น
ใช่
healthy gel nail ดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมตินึกถึง
อืม
GellyFit อีกนอกจากคุณภาพแล้ว น้องโบจะนึกถึงอะไร
อืม นอกเหนือจากคุณภาพนะคะคือ GellyFit อะจะมีข้อดีแบบ ในหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเรื่อง education เช่น การจัด basic training การจัด open house แล้วก็มี innovation ก็คือ
อืม
innovation ในที่เนี้ยหมายถึงว่า GellyFit มักจะมีนวัตกรรมใหม่ ๆ สิ่งใหม่ ๆ มีการพัฒนาสีเจลตลอดเวลา อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการดึงลูกแก้วแล้วก็สามารถขัดผงได้เลย
อ่า
เป็นสีเจลแบรนด์แรกเลยที่สามารถอบแล้วแห้งออกมาขัดผงได้เลย
อืม
อันนี้ก็คือแบบยอมรับว่าเป็นแบบนวัตกรรมใหม่มากๆ
นวัตกรรม
แล้วก็ในเรื่องของแฟชั่นค่อนข้างตอบโจทย์เนาะก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง trendy ตามโจทย์ตอบโจทย์มากๆค่ะแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะนั่นในเรื่องของอาร์ตใช่
art ด้วย สีในแต่ระดับเรานะคะ1 2 3 4สีพิเศษก็คือช่างทำเล็บหยิบทำลาย art ได้หลากหลายมากๆข้อดีของเรา
ใช่ เมื่อกี้ขอแอบสำทับเรื่องความนวัตกรรมหน่อย
ค่ะ
GellyFit เนี่ยเขาจะเป็นผู้นำในด้านของนวัตกรรม
อืม
มาตั้งแต่ต้น
อืม
คือน้องน้องบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสีไซรัปเนี่ยเกิดขึ้นโดย GellyFit เป็นแบรนด์แรกในโลก ปี 2011
สุดยอด
GellyFit สามารถ create สีไซรัปในรูปแบบขวด
อืม
เป็นแบรนด์แรกในโลก ที่ต้องบอกว่าเป็นในรูปแบบขวดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจริงๆแล้วในช่วงเวลานั้นน่ะมีสีไซรัปในรูปแบบกระปุกมาก่อนแล้ว
อืมเพิ่งรู้เลย
<laughs> มีในรูปแบบกระปุกมาก่อนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ทั้งคนเกาหลีในเวลานั้น หรือว่าคนเอเชียในเวลานั้นไม่ค่อยถนัดการใช้สีเจลกระปุก
สีกระปุก อื
GellyFit ก็เลยจับจุดตรงนั้นมาแล้วก็มาผลิตในรูปแบบขวด
ม อืม
ก็เลยทำให้ เราได้กลายเป็นแบรนด์แรกในโลกที่มีสีไซรัปในรูปแบบขวดค่ะ
อืม ใช่แล้วสีไซรัปของเราก็คือดีมากๆเป็นไซรัปที่ทาครั้งเดียวแล้วสีชัดแต่ว่ายังเป็นใสแบบไซรัปอยู่
ใช่ ใช่เขาบอกว่า formula เนี้ยไม่มีใครเหมือน
คือ ดี จริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองมากๆอืม
เออ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อาจต้องเพิ่มเติมลงไปในเรื่องของ education
อืมเรื่อง Basic Training กับ Open House
ใช่ ใช่
คือ Basic Training อะค่ะเราจะมีจัดให้เดือนเว้นเดือนสมมุติว่า GellyFit Fam ที่เป็นแฟนกับเราอะค่ะมีช่างมาใหม่สามารถส่งช่างใหม่ๆมา train กับเราได้ตลอดเวลาเลยก็คือในคอร์ส
อืม
Basic เนี่ยก็จะสอนตั้งแต่การเตรียมหน้าเล็บการถอดเล็บการทาสีแต่ละระดับแล้วก็มีแบบ
อืม
Nail Art แบบกรุบกริบนะคะให้พอไปต่อยอดได้
อืม อืม
แล้วก็เรื่อง Open House บอกเลยว่าอันเนี้ยคุ้มค่ามากๆในทุกเดือนนะคะเราจะจัดคอร์ส Open House ก็คือจะให้ Nail Artist อะค่ะแต่ละท่านเนาะมาแบบแบ่งปันประสบการณ์การทำเล็บแล้วก็คือข้อดีก็คือ
อืม
Nail Art อะจะแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนเทคนิคจะไม่เหมือนกันก็คือสามารถนำไปต่อยอดที่ร้านได้เลยคุ้มค่ามากๆอันเนี้ยค่ะอืม
ใช่ อืม จริงๆแล้วเราเรื่องของ Open House ที่เราจับมือกับ Nail Artist นะคะเราก็เพิ่งได้รับเกียรติจาก Nail Artist ที่เข้ามาหมุนเวียนกันผลัดเปลี่ยนเข้ามาให้ความรู้เราเนาะกับ GellyFit Fam เนี่ย เมื่อประมาณ ปีกว่าๆ2ปีที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีคุณครูที่เป็นคุณครูประจำของเราซึ่งเราก็คิดว่า
อืม
คุณครูประจำของเราถ้าสอนทุกเดือนอะ ความรู้มันจะค่อนข้าง ตันนิดนึง
อืม
บางทีในแต่ละเดือนเนี่ยสิ่งใหม่ๆมันออกมาไม่ทันเรียน
ก็จริงใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
<laughs> เราเลยต้องมีการแบบว่าจับมือกับ Friend of the House ของเราเพื่อให้เข้ามา
สลับบ้าง ใช่ อืม
มาแชร์มาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ Jellyfit Fam ได้กำไร
ใช่ค่ะมันจะมีในเรื่องของไอเดียอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแบบแต่ละคนเนาะมันก็จะมีไอเดียที่แบบค่อนข้างไม่เหมือนกันการที่แบบเราได้เอาเนี่ย nail artist ที่หลากหลายอะค่ะก็จะเหมือนเป็นการแบ่งปันไอเดียเพื่อไปต่อยอดซึ่งเป็นข้อดีมาก
ใช่แล้วแต่ละคนมีเอกลักษณ์มาก
ๆใช่เป็นของตัวเองสุดๆเป็นตัวของตัวเองสุดๆใช
ใช่ ใช่เอกลักษณ์ของเขาคือคนนี้อาจจะเป็นแนว nuance ไปเลยคนนี้อาจจะเป็นแนวแบบ
่ ใช่
abstract แบบไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะการเป็น Jellyfit Fam ของเราเนี่ย เป็นไม่ยาก
อ่าใช่เป็นไม่ยากจริงๆเป็นยังไงได้บ้างคะ
เป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็ง่ายๆก็เลยนะคะเปิดบิลค่ะ
ใช่ซื้อของเรานิดนึง
<laughs> เปิดบิลเปิดใช่เพราะว่าคอร์สที่เราพูดมาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็เปิดบิลกับเราอะค่ะเริ่มต้นแค่24ขวดเท่านั้นเองแล้วก็ซื้อในครั้งต่อไปเนาะจะซื้อ1ขวด2ขวดก็ลด20%
ใช่ ใช
คุ้ม่ค่ามาก
คือครั้งต่อไปอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเซตหรือเป็นแพ็คใดๆแล้วสมมติว่าคุณขาด top ขวดนึงขาดสีขาวขาดสีแดงสั่งซื้อแค่ประมาณเท่าที่ต้องการได้เลย
ๆใช่
จากนั้นและตลอดไป
อืมแล้วก็ลูกค้าจะชอบถามว่าจำเป็นต้องยกเซ็ตยกคอไหมบอกเลยไม่ต้องค่ะคือเราอะมีกว่า400เฉดสีเนาะลูกค้าจิ้มได้เลยว่าชอบอันไหน24ขวดนิดเดียว
ใช่คือจริงๆแล้วในเรื่องของการออกแบบของ R&D ของ Jellyfit นะ
ค่ะ
เขาจะไม่ได้ออกสีมาแบบเป็นเฉดไล่เฉดกันนะ
อืม
แต่เขาจะจับ story ของสีอะมารวม่กันเป็นเรื่อง
ใช ใช่
อย่างเช่นสมมติคอลเลคชัน ล่าสุดคาราคาร่าก็จะเป็นแนว
ค่ะ อืม
summer spring summer ที่จี๊ดจ๊าดเขาก็จะรวบรวมสีที่เป็น
อืม spring summer ใช่
spring summer เข้ามาให้
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่รู้จะทาอะไรลองหยิบสีในคอนั้นๆนะคะมาทาคู่กันดูมันก็จะไปด้วยกันได้หมดเลย
จริงเชื่อไหมว่า
ใช่ Amazing มาก
สี 9สี12สีใน1เซตเนี่ยจับมาทาใน1นิ้ว5นิ้วอะ
เข้ากันได้หมดเลย
นึกว่าจะไม่เข้าอะแต่เข้ากันได้หมดเลยอะ
จริงๆค่ะอันนี้คือสุดยอดจริงๆเหมือนกันเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าจับคู่สียังไงอะไรยังไงเราที่เป็นช่างทำเล็บอะเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องแบบคิดเยอะอืมง่ายขึ้นทำงานง่าย
ใช่ ง่ายขึ้น ทำงานง่ายขึ้นใช่แล้วก็ลูกค้าที่เป็น Jellyfit Fam แล้วนะคะคือเป็นโดยอัตโนมัตินะคะไม่ต้องสมัครก็คือแค่
แค่เปิดบิล
เปิดบิลมาแล้วก็เราจะมีรายชื่ออยู่แล้วรายชื่อเราไม่เคยหายไปค่ะ
ใช่ค่ะ
1,000 กว่า500 ล้านที่ผ่านมาของเราก็ยังอยู่ นะคะแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการจองคอลเลกชันใหม่ก่อน
ใช่
แล้วก็การลงคอร์สต่างๆก่อนแล้วก็
โปรโมชั่นทั้งปีเลย
โปรโมชั่นตลอดทั้งปีที่เรามีก็จะได้รับก่อน
ใช่ อย่างเช่นตอนนี้เรามีโปร10แถมหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วก็คือจะเป็นลูกค้าเก่าเราเท่านั้นที่จะได้ลูกค้าใหม่ก็
ใช่
ต้องเปิดบิลก่อนเป็น Jellyfit Fam ก่อนแล้วจะได้นะคะ
<laughs> เพราะฉะนั้น
เป็น Jellyfit Fam เถอะค่ะ
<laughs> ใช่
น้องโบ ในฐานะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เพิ่งเข้ามารู้จักกันเนี่ยมีอะไรอยากจะถามเราบ้าง
เรื่องคำถามใช่ไหมจริงๆอ่ะมันเป็นคำถามที่อยากถามมาตั้งแต่ช่วงทำงานแรกๆเลยคือโบอ่ะเพิ่งมาทำงานกับ GellyFit เนาะแล้วก็ได้เห็นว่าแต่ละคลาสอะค่ะมี Open House ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคลาสที่คุ้มค่าเลยอยากรู้ว่า GellyFit อะค่ะจัดพวก Open House แบบเนี้ยมานานแล้วหรือยังคะ
จัดมาตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ จัดมาตั้งแต่ day one
ก็คือตั้งแต่10 ปี
10 ปีที่แล้วมีเลยค่ะ ขายได้ปุ๊บ จัด Open House ปั๊บ
อืม
ทุกคนจะได้เข้ามาเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น promise ของเราว่า อยู่กับเราแล้วเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ
อื
มี education เสริมเข้าไปตลอดเวลา
ม
ถ้าคุณจะสังเกตได้ว่าเราจะมี education อย่างนี้ทุกเดือน แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
มีหลาย ๆ คนนะคะที่ชอบ nail artist ท่านนั้น ๆ แล้วก็ถามว่า คอร์สนี้เท่าไหร่ คลาสนี้เท่าไหร่จะเข้าได้ไหม คือ เรามันประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้อะค่ะ เราก็เลยไม่ได้ ขายที่นั่ง เราอยากจะให้มาเป็น
ใช่
fam กันดีกว่า รับสิทธิ์ในวันนี้แล้วก็ยังรับสิทธิ์ต่อไปได้อีก
ใช่ค่ะก็อยากให้แบบมาร่วมสนุกกัน
ใช่ไหม ใช่มาจอยกันแล้วก็มาแชร์กันแล้วก็มาได้พบปะเพื่อนๆ
อืม แต่ถือว่าจัดมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วนี่คือแบบสุดยอดมากคือใช่เพราะว่าแบบ
ไม่มีใคร
Open House ในแต่ละครั้งอะคือจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นทีมแอดมินทีมเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจัดเต็มจัดเตรียมของให้ลูกค้าแบ่บครบมากๆแล้วก็ตัวผู้สอนเองก็คือจัดเต็มจริง
ใช ใช่น้องๆทุกคนเขาก็ถือว่างานนี้เป็นงานประจำเดือนของเรา
ๆอืม
ซึ่งเรียกว่าเป็นงานใหญ่ของเราประจำเดือนทุกทุกเดือนอยู่แล้ว
ทุกๆเดือนใช่
ถือว่าเราให้ความสำคัญมากค่ะ ที่เราจะได้เจอทุกๆคนทุกๆเดือน
อืม
นะคะ แล้วก็เรามั่นใจว่า ไม่มีใครให้ได้มากเท่าเราแล้ว
อุ๊ยมีช็อตนิดนึง
ไม่มีใครให้ได้มากเท่าเรา
แต่ก็ แต่ก็จริง
ใช่
<laughs> เป็นแล้วคุ้มจริง
ใช่ ซึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังให้อยู่เนี่ย คุ
ๆอืม
้ มค่ากับลูกค้าทุกคนแน่ๆ
ใช่ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าคนจะซื้อของในแต่ละทีเรารู้ว่าการเป็นเงินแต่ละบาท
อืมมันต้องแบบ
ต้องอะไร ต้องคุ้ม
ต้องมีความคุ้มใช่
ใช่
อืม
ดังนั้นก็ ค่ะ
เป็นแล้วคุ้มจริงๆ
ไม่รู้จะเชิญชวนยังไงแต่ก็
อืม ก็ลองฟังแล้วก็พิจารณาดูเนาะก็เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ เอ๊ะ ตรงนั้นมีแพ็กเกจเหรอคะ
ใช่ค่ะมีแพ็กเกจค่ะตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจก็ที่แจ้งนะคะจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 24 ขวดนะคะก็จะได้ส่วนลด
ใช่
20%แล้วเราก็จะมีแบบ Silver Pack Gold Pack Platinum Pack แล้วก็ Diamond Pack ค่ะ
ใช
แตกต่าง่กันที่ของแถมยกเว้นตัว Diamond Pack ค่ะก็จะอยู่ที่ 25%แต่ว่าต้องเปิดที่ 180 ขวด
ใช่
ใช่ค่ะ
มีลูกค้าถามเราบ่อยนะว่า เปิดร้านใหม่อะค่ะ ซื้อสีกี่ขวดดี น้องโบว่ากี่ขวดดี
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดร้านด้วยนะคะแต่ว่าทุกคนเห็นข้างหลังตรงนี้ไหม
ค่ะ
<laughs> คืออันเนี้ย ขวดเจลอ่ะมันเล็กมากๆสมมติว่า200ขวดอ่ะคือเอาไปวางจริงๆอ่ะนิดเดียว
มันเล็กใช่ มันนิดเดียว ใช่
ใช่จริง
แล้วก็อันนี้ที่เห็นนะคะ น่าจะประมาณแบบ
ๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันประมาณกี่ขวดคะ
50 50ขวดหนึ่งชั้น
อืม ห้าสิบขวดหนึ่งชั้นนี่คือ50ถ้า200ก็
สี่ชั้น
สี่ชั้น
มันก็ไม่
เล็กจิ๋วมาก
ได้ว่าเยอะมาก แต่ว่าสำหรับในแต่ละร้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าในแต่ละร้านเนี่ยเขาอาจจะมี
อ่าใช่ค่ะ
เข้าใจว่าอาจจะมีหลายแบรนด์ ก็คือต้องแบบ
ใช่
จะได้รู้ไงว่าแต่ละแบรนด์มันดีต่างกันยังไงแต่ละแบรนด์มันดีอยู่แล้วแหละ
ข้อดี ใช่ยังไงอืม
แต่ว่า มันจะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันที่แน่ ๆ คือ เซลล์ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
ฝ่ายขายเราน่ารัก
อืม
ดูแลดี after sale service ดี
ใช่ Product specialist
specialist เราดี
<laughs>
<laughs> พร้อมดูแลทุกท่านเสมอนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็ไม่รู้จะเลยเถิดไปมากไปกว่านี้แล้ว ก็คือขออยากจะปิด EP 1ในชื่อตอนว่า
เธอคือใคร
แต่เพียงเท่านี้